สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการติดตั้งขาจับกันสะบัด Giorno อุปกรณ์ที่มีในชุดก็คือจะมี ขาจับสแตนเลสตัวนี้ครับ เป็นขาสแตนเลสนะครับ สแตนเลสทั้งตัวพ่นสี powder coat เฉพาะส่วนที่อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ ขัดเงา แล้วก็มี ขาจับอลูมิเนียมนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็มีน็อต เอ็ม หก พร้อมแหวนนะครับสองตัว วิธีการติดตั้งก็ก่อนอื่นนะครับ เราต้องคุยกันก่อนว่าการติดตั้งนี้ต้องใช้ความสามารถในทางช่างอยู่นะครับ ในระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าใครไม่มีความสามารถทางด้านช่างเราก็ แนะนำให้ไปติดตั้งที่ร้านนะครับ ให้ร้านที่เขา รับติดตั้งครับ ติดตั้งให้ ขั้นตอนแรกอะเราก็รื้อออกลักษณะอย่างนี้เลยครับ รื้อหัวข้างบนออกนะครับ ข้างหน้าข้างหลังครับ แล้วก็ด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็รื้อออกประมาณนี้ครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งขาจับอลูมิเนียมนี้เข้าไปนะครับ เราต้องตัดขายึดตัวครอบเรือนไมล์นะครับ ที่ยืดออกมาจากตรงนี้ ตัวนี้ผมตัดออกไปแล้วนะครับ ตัดตัดออกลักษณะนี้เลยนะครับ อันนี้ผมตัดแล้วก็พ่น สีไปแล้ว พอตัดออกแล้วก็เราก็นำขาจับ นี่ครับ ติดตั้งได้เลยครับ หันฝั่งเลเซอร์มาด้านเบาะรถนะครับ แล้วก็ยึดไปเลยครับ ก็ขันแค่ ตึงๆนะครับ ไม่ต้องขันแน่นมาก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล็อกแน่นมากนะ ให้มันขยับได้หน่อย พอเราได้ตำแหน่งที่แท้จริงเราค่อยมาล็อกอีกทีหนึ่งนะ นี่ติดไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนครับ ลำดับถัดไปนะครับ เราก็นำกระดาษ ที่แถมไปในชุดนะครับ ก็ตัดเป็นรูปทรงตามตามที่เรา ทำเส้นไว้ให้นะครับ แล้วก็มาแปะที่ ชุดสีตรงนี้นะครับ แปะด้านบนนะครับ ก็ตามรอยเลย พอตัดเสร็จแล้วก็ใช้เทปกาวติด ติดให้ให้ให้มันตรงกับขอบครับ แล้วก็พับลงมา แล้วก็ mark จุด mark จุด แล้วก็เจาะเจาะให้เป็นรูลักษณะนี้ เพื่อที่ให้หัวตรงนี้เข้าได้นะครับนี่ ขั้นตอนนี้ก็คือไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆแยงรูออกขยายรูออก ขยายให้ปลายตรงเนี้ยเข้าได้ ตัวนี้ผมแยงไว้แล้ว พอได้รูเสร็จนะครับ เราก็นำขานี้ ไปยึดติดกับด้านหน้านะครับ ครับ เราก็นำขาตัวนี้นะครับมา ติดตั้งเข้ากับ ตรงรูที่ยึดโมดูล เอ บี เอส นะครับ อันดับแรกเราก็ สอดสอดเข้าไปในรูก่อนนะครับ สอดเข้าไปในรูที่เราเจาะไว้นะ ส่วนขาตัวนี้นะครับเราจะไม่ได้ใช้นะครับ เราอาจจะต้องเอาออกเลยก็ได้ครับเพราะว่าไม่ได้ยึด แล้วเราก็นำ ตัวน็อตที่แถมไปนะครับ ตำแหน่งนี้เราสามารถ ปรับและยึดแน่นได้เลยนะครับ ลำดับถัดไปนะครับเราก็ นำกันสะบัดนะครับมาติดตั้ง ที่ตัวขายึดนะครับ ตัวนี้เป็น กันสะบัดของ PROFENDER นะครับ นี่เป็น Öhlins ครับติดตั้งเหมือนกันเลยครับแต่สำหรับคันนี้ผมจะใส่ ตัว Öhlins ไปนะครับ จะมี O-ring แถมไปหนึ่งตัวนะครับ O-ring นี้เราให้ วางด้านล่างนะครับ แล้วก็ยึดน็อตไปที่ตัว ขาจับนะครับ แล้วก็ด้านหัวนะครับจะมีบูทไปอันหนึ่งนะครับ จะมีฝั่งที่มัน taper ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านที่มันเรียบๆนะครับหันฝั่งด้านที่ taper ขึ้นมานะครับ ก็ล็อกให้แน่นเลยได้เลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็แน่นได้เลยครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ แล้วทีนี้เราก็จะ หาตำแหน่งนะครับ หาตำแหน่งของ ตัวขาจับนี้นะครับ เราค่อยล็อกด้านหน้าให้แน่นนะครับ เพราะว่าตอนแรกเรายังล็อกไม่แน่นนะครับ พอเราได้ตำแหน่งนะครับ เราก็สามารถล็อก ด้านหน้าให้แน่นได้เลยนะครับ ครับ ส่วนฝาครอบเรือนไมล์นะครับ เราก็ นำมาวางทาบแล้วนะครับ แล้วก็ตัดส่วนที่มันติดกับกันสะบัดนะครับ ออกครับ อันนี้ต้องใช้ ฝีมือหน่อยนะครับ ตรงนี้ เพราะว่ากันสะบัด Öhlins กับ Profender นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วอยู่ที่ว่าใครจะเลือกใช้ตัวไหน แล้วก็ตัดหลบ ได้เลยนะครับ เลี้ยวให้สุดนะครับ อย่าให้ติด พอพอเราตัดเดี๋ยว เสร็จแล้วนะครับ เราก็ประกอบส่วนที่เหลือกลับคืนไปได้เลยนะครับ วิธีการติดตั้งก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ ให้เป็นแนวทางนะครับ ส่วนใครจะมีวิธีการยังไงก็ ลองลองไป ปรับใช้ดูนะครับ